โอ้ย ตัวใหญ่คัก ตัวมันก็พรางตาเฮาพร้อม เหลียวบ่ค่อยเห็น ที่เห็นย้อนเพิ่นไต่ซื่อเด้ทีแรกอะ คันบ่ไต่จ้างก็บ่เห็น ขยายตรงปากให้เบิ่ง เห็นบ่ มันจะเบลอบ่ แปลกดี เห็นบ่ แปลกมาก เอ๊ะ ท้ายเพิ่นคือเป็นจั่งซี้พี่น้องนะ มันเป็น คือเอเลี่ยนเนี่ย คือมีหาง เดี๋ยวขยายเบิ่ง มีหาง มีแฉก นั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งหยัง พี่น้องอาจจะสงสัยเนาะ อันนี้ก็ผมก็เพิ่งตัดหญ้าแล้วไปว่างใดๆ นี่ แต่ว่ามาให้พี่น้องเบิ่งต้นบักแข้งพี่น้อง ต้นบักแข้งต้นนี้ ต้นนั้นยังพอมีใบอยู่ ต้นนี้ เนี่ย เหลือใบส่ำนี้แหละพี่น้อง พี่น้องว่าใบมันหายไปไสหมดนี่ เห็นบ่ ใบบ่มีเลยพี่น้อง สำหรับต้นนี้เห็นบ่ ได้ให้เบิ่งมุมเนี่ย บ่เหลือใบเลย เหลือส่ำนี้ เกิดอีหยังขึ้น เนี่ยพี่น้อง ผมก็ย้าน ผมก็บ่กล้าเข้าใกล้ปานใด เห็นบ่นี่ ขยายพี่น้องเบิ่งก่อน ผมนักกะเหยี่ยม เห็นบ่พี่น้อง ตัวส่ำนิ้วชี้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานี่ บ่งผีเสื้อกลางคืน ผีเสื้อที่มันเป็นออกเป็นสีน้ำตาลดำๆ นะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ก็คือกับแม่มันเนี่ยนะ แต่ว่าตัวใหญ่มากเลย ผมซัดคืนเดียวไปเกลี้ยงตับเลย เห็นบ่ ผมก็นักกะเหยี่ยม ก็บ่กล้าดูใกล้ปานใด นักกะเหยี่ยม มันก็บ่มีหยังดอก แต่ว่ามันนักกะเหยี่ยมซื่อๆ พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งทางนี้ ทางท้องเพิ่น นี่เห็นบ่ โอ้ย มันฟาดเรียบเลย เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นจะแหนกินเปลือกมันนำบ่หรือจั่งใดนี่พี่น้อง มันจะชัดเลยนะ ตัวท่อนิ้วชี้นี่แหละ ผมก็ว่าอยู่อะ หมู่บ้านผมมาตัดหญ้า ใบมันก็ยังเต็มอยู่ แต่ว่ามามื้อนี้บ่เหลือจักใบเลย เนี่ย ตัวปัญหาเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง บ่รู้ว่าไผจะคิดนักกะเหยี่ยมคือผมบ่ ผมนักกะเหยี่ยมอยู่เด้ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เลย ทีแรกผมก็งงอยู่ ผมว่ามันอิหยัง มันมากินใบ เพราะว่าเหลียวส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นอยู่ แต่ว่าผมเป็นที่สงสัยนะว่า เอ้า อันนี้เพิ่นเพิ่งไต่ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเด้นี่ ที่จริงเพิ่นลงมาจากง่าพุ้นนะ แล้วเพิ่นไต่ลงมา ไต่มาก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ พอดีผมเห็นผมก็เลยถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ่ง บ้งผีเสื้อกลางคืน เห็นบ่ ให้เบิ่งหลายๆ มุม ตัวท่อนิ้วชี้เนี่ย ธรรมชาติ ก็บ่อยากเฮ็ดอีหยังเพิ่นดอก เห็นบ่พี่น้อง ย่างอ้อมให้เบิ่ง โอ้ย ตัวใหญ่คัก ตัวมันก็พรางตาเฮาพร้อม เหลียวบ่ค่อยเห็น คันบ่สังเกตอีหลี ที่เห็นย้อนเพิ่นไต่ซื่อเด้ทีแรกอะ คันบ่ไต่จ้างก็บ่เห็น อันนี้เพิ่นไต่กระดึบกระดึบเลย มาหยุดอยู่ตรงนี้ เห็นบ่พี่น้อง ผมก็เพิ่งเคยเห็นชัดๆ นี่แหละ เบิ่งมันขยายตรงปากให้เบิ่ง เห็นบ่ มันจะเบลอบ่ ไก่หยำก็บ่กล้าจ่อใกล้ปานใด เห็นบ่ ตรงปาก แปลกดี เห็นบ่ นี่ ลักษณะแปลกดี เห็นชัดๆ เดี๋ยวขยายชัดๆ แปลกมาก ให้มันจะชัด นี่ด้านนี้เลยเห็นชัดที่สุด เดี๋ยวเบิ่งข้างนี้ แปลก แปลกมาก ปากมันขยับหรือบ่ขยับบ่เนี่ย บ่ เบิ่งทางนี้อีกรอบหนึ่ง เอ๊ะ ท้ายเพิ่นคือเป็นจั่งซี้พี่น้องนะ มันเป็นคือเอเลี่ยนเนี่ย เห็นบ่ แปลกเลย คือมีหาง นั่นน่ะ เดี๋ยวขยายเบิ่ง มีหางมีแฉก นั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง แปลกมากเลย ก็บ่กล้าจ่อใกล้ปานใด เสียว นักแกหยำ เดี๋ยว เห็นบ่ มันแฉก แปลก เพิ่งสังเกตเห็นเนี่ย เห็นบ่ เบิ่งด้านนี้ นะ ด้านนี้เบิ่งบ่ชัด แปลกมาก นักไก่เหนียมบ่กล้าเข้าใกล้ เห็นบ่ นั่นพี่น้องเบิ่งจะชัดเลย มีหางนะ เดี๋ยวเอียงมาทางนี้ เห็นชัดบ่ นั่น มันก็คือต้นไม้โพด แต่ว่ามันมีหาง ก็ถ่ายใกล้เด้อนี่พี่น้อง ประมาณใบบรรทัดหนึ่งนี่แหละ บ่กล้าไปจ่อใกล้เพิ่นปานใดนะ ไก่เหนียม เห็นบ่ มีหาง แปลก ลักษณะแปลกมาก เนี่ย มันจะชัดพี่น้อง หาง แปลก เพิ่งเคยเห็นลักษณะนี้ กับปากกับแปลก คล้ายๆ เอเลี่ยนนี่แหละนี่ เห็นบ่ แปลกมาก แปลกมาก ตัวส่ำนิ้วชี้นี่แหละ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบ้งอิหยังแปลกๆ เห็นปะ เนี่ย เบิ่งทางนี้จะเห็นหางเห็นหัวชัดๆเลย เนี่ย ทางนี้ก็เห็นชัด เนี่ย มีหาง ไผเคยเห็นก็บอกแหน่เด้อ ลักษณะจั่งซี้ แต่ว่าลักษณะสีมันคล้ายๆกับอันผีเสื้อกลางคืน ผมเคยเห็นตัวใหญ่มาก ผีเสื้อพันธุ์นี่นะ สีมันก็ออกจั่งซี้ละ ออกเป็นสีน้ำตาลดำๆจั่งซี้ละ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปพิจารณาเบิ่งนำกันว่ามันเป็นจั่งใด